ไอ้ลีด้านหน้ามีเสียงรถ ใช่ปะวะ ไม่ดิกูได้ยินเสียงรถขวามือเว้ย
อืม
มีคนดีไม่ใช่บอท
ไม่หัวเครื่องหัวเครื่องหัวเครื่อง
หัวเครื่องเหรอ ไปหาโดนล้อมว่ะครับ มันอยู่ไหน อ๋อกูเดินขวาด้วย ตัวเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ล็อกหนึ่ง เราวิ่งออกไปชุบเพื่อน
มันอยู่ตรงไหนหลังห้องน้ำ
ห้องน้ำเลยนะห้องน้ำเลยเพื่อน เฮ้ยตรงนี้วิ่งออกไปเจอแต่ซ้ายมืออ่ะเพื่อน
ใช่มันมีซ้ายด้วย
ตรงไหนเดี๋ยวกูขับอุ้ยไอ้เหี้ยรถแม่งสวยอย่างวะฮาร์ด เหี้ยรถถูกเครื่องสวยจัดเลย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขับ อุ้ยไอ้สเก็ตอุ้ย
คุยอะไรลี
หาสโคปก่อนนะเดี๋ยวเข้าไป
เดินมาเลย้
โอ ไอ้เหี้ยเอ้ยรถกูจะไปได้ใช้ไหมเนี่ยรถจะตายก่อนนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่รถจะพังก่อน
ยิงเหรอลี ไอ้วินจะวิ่งขึ้นไหม
เห็นละสวย
ดาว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 อุ้ยกูยิงไกลยังอ่ะกูยิงคมยังอ่ะตรงกูสี่อ่ะ
วิ่งไปเอารถดีกว่าวะไอ้เหี้ย
วิ่งเฉยเลย เออลีเลียรถขึ้นมาดิ
รถกูพวกมึงอย่ายิง
คมยังอ่ะ กูยิงคมยังอ่ะคูณสี่อ่ะกูว่าไม่ใช่แล้ว
สุดยอดเพื่อน ชนแม่งเลยแล้วกันเนี่ย
ลีขึ้นไปดิลีขึ้นไปดิ
อุ้ย
ขวา
อุ้ยนอนยืนนี่ แบะ
ปะเห็นแล้วปะ
ตรงกูตรงกูตรงกู
ตายเห็นปะ
เพื่อนหน้ากูตัวหนึ่ง อ้าวไอ้เหี้ยใครยิงอ่ะ โอ้ใครรัดกู ไม่ก่อเพื่อน
แกวิ่งตามไปอ่ะไม่เห็นเหรอ
ตรงไหนฮะตรงไหน
เขาฝั่งตรงข้ามเพื่อน
โอเค
เออตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
อืม
ได้เพื่อนได้
เฮ้ยมันวิ่งเข้าเมืองนี้
โอเค กูจอดเข่าได้ใช่ปะล่ะ
ได้ได้ได้ไอ้นี่มีรถมีรถอยู่บนเขานี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหบินเลยนะมึง
ซิ่งเหรอ
ฟาสเจ็ดเลยนะไอ้สัตว์
อืม กูว่ากูยิงคูณสี่คมกว่าคูณสามลีตอน บนบ้านใช่ปะ
ผ่านมาบ้านหลังคาหลังคา
เออ
รถกูห้ามเป็นรอยแค่นั้นแหละ หลังคาเหรอวะ โอ้ยเหี้ยล้อมหลอม
เออ
นี่
โอ้โหไอ้ตายเลยปะตายเลยนี่หว่า
ได้เลยคุณตี้ ไอ้ตี้รถตีรถน่าจะไปเก็บ airdrop อะตีรถอะ airdrop มันตกตรงเนี้ย mark เหลืองอะใน map เดี๋ยวขับไปดูก่อนก็ได้ อุ้ย ไม่ต้อง mark เหลืองแล้วล่ะมึงดูตรงนี้ก็มี
นี่ไหนเพื่อน
นี่ไง
แต่ว่ามันบอกนี่ไงแต่กูยังไม่เห็น
ตรงกูเนี่ย
วิ่งกลับไปช่วยดิ
อืม อืมเชี่ยติดไฟ
ยิงดี
สวย
วิน อยู่ตรงไหนอีกดีบอกดีเดี๋ยวกูอ้อมเขาขวาให้
แม่งอยู่หลังก้อนหินหมดเลยมั้งกูว่าน่าใช่อะ
โอเค โอเค
หมดแล้วระเบิด
อ้าว ระเบิดแตกหมดเลย โอ้ไม่
โอ้มี เอ็ม สองสี่ อ่ะ เอ็ม ที เอ็กซ์ ที แล้วก็เขาเรียกอะไรนะสองสี่เก้า
เฮ้ยทัก
ฮะ ฮะ
ไอ้วิน
น้องดูน้อง
พูดเลยวะ
พูดกับน้อง
สัตว์ตก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
แจมเลย
มันเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาให้เดี๋ยวกูจอดรถก่อน
เป็นข่าวด้วย
ตามมา
มึงจอดนี่นะเพื่อน
ตรงไหนวินเพื่อน
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
Watch out! Watch out! Watch out!
อยู่แถบนู้นหมดเลยเพื่อน
เขานู้นเหรอ
อืม
ไปหลัง
หลังไรวิน ไหนวะเนี่ย โอ้ยสัตว์หลังเหี้ยอะไรไม่ใช่หลัง มีม่วงจริง ร้อยเฮียเนาะ
เอ้า ผมไม่
เออไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งก่อนไม่ใช่จะโดนยิงต้องมาชุบวินว่ะ โอ้ไกลว่ะวินแข็งใจไว้ก่อนนะเพื่อน
แล้วที่วินอยู่ไหนอ่ะ
หมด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 เดี๋ยวกูชุบเอง โอ้ยชื่อวินไม่ได้อยู่ในวง วินลาก่อน มึงมึงคานขึ้นรถกูได้ปะ คานขึ้นรถได้ไหม
เออเออเออ
<laughs> ไม่ได้ ไอ้เหี้ยลาก่อนเพื่อนชาวนากูชาวนากิจให้
ตรงสมองหมดแล้วเหรอวิน
หมดแล้ว
เอื้อ
ชาวนากิจให้เอาเหี้ยไม่ทันชาวนากิจไอ้สัตว์เลย
เอื้อ
อุ้ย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  อุ้ย มากูไม่ปั๊มด้วยเอาไงอ่ะกูจะล้าอ่ะกูไม่ปั๊มด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หมดตีแล้วมั้งครับ
เออ
เย้เพื่อน เบอร์สุดแม่นของกู มันมาชุบแล้วมันน็อกหนึ่งรอบ อุ้ย
สวยทีหนึ่ง อ้าวไอ้เหี้ยที่หนึ่งเลยหลอมๆอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมมันง่ายจังวะ
วิ่งอยู่เฉยๆก็ที่หนึ่งแล้วกู อะไรวะ
แต่อันนี้แม่งดูแบบ
เหี้ยยัง
I need consumables.
ยังไม่ได้ยิงเลย ยังไม่ทันยิงเลยดี
อะไรวะ
ร้อง